อุ๊ยว่ายเร็วมากเลยอะ
เก็บช็อตเด็ดโคเซ่
ดูดิดูดิ
โอ้โคเซ่ไวไวไหม
ว่ายไวมากนะ
อ่ะอ่ะ
เราต้องอย่าไปกินอย่าไปถ่ายรูป
เนี่ยไอ้ต้องหามุมไม่งั้นบังหมด
มานี่แล้ว
โคเซ่
โคเซ่มานี่แล้ว เข้าใกล้ฮะหาที่เกาะเปล่าไม่รู้
มันกลัวเปล่าไม่รู้
โคเซ่กลัวเปล่า
โคเซ่โคเซ่มานี่ลูกโคเซ่มานี่แล้ว
อ้าว
นี่ตีโค้งตีโค้ง
ตีโค้งตีโค้ง
โคเซ่ตีโค้งเหรอม้วนห่างสิลูก
ดูขาหลังดีตีกันเชียงเลยอ่ะ พริ้วมากเลยนะอ้วนพริ้วจริง
โคเซ่หมาทะเล